สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วในเกม Point Blank นั่นเอง Let's go Let's go นี่ปืนมังกรนะโคตรเท่
Headshot.
Headshot อ้าว โดนเลย ไปครับ เน้นเคาะ โดนเก็บหนึ่ง เฮ้ย ตัวยังแวบ ตัวยังแวบ
Headshot.
Headshot สวยงามครับ มี Barrett ด้วย เฮ้ยตรงนี้เขามี snipe วะเฮ้ย เอาไงดีเรา นี่จัดกระบอกนี้เลย ไปครับ มันถึกมาก มาแล้ว เอ สู้ สู้ ได้ด้วย โอ้โห นี่สั้นพกรัวนะฮะ อูซี่ อูซี่
Chain headshot.
Headshot อีกหนึ่ง
Triple kill.
Triple kill เฮ้ย ตัวมันยังแวบนะ ไม่งั้นได้ไปอีกตัว เชดคิลเลอร์ สวยงาม สวยงาม เอาไง เอาไงอี Barrett นะฮะ เราจะกระบอกนี้ไปสู้ สู้เขาได้ปะวะเนี่ย เช็คเช็คเช็คเอาไงครับ รีแม็กไว้ก่อน เนี่ยมันก็คือเสียงของเชแท็กอะ
Blue team win.
โอเคครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ